พี่จะพาไปกินขนมจีนร้านหนึ่งแถวพระรามสองเป็นร้านขนมจีนที่อยู่ในหลืบน้อยคนที่จะรู้จัก เหมือนเขาเป็นโรงงานขนมจีนด้วย
เหรอ
เราจะได้กินขนมจีนแบบเหมือนแบบเส้นสดๆอ่ะตกจานละยี่สิบเจ็ดบาท
อืม
ใน
อืม อร่อย
อร่อยไหม คือขนมจีนเขานุ่มแบบนุ่มมากเลยอะ
น้ำยาปูกะทิเข้มข้นมาก
แบบคอมโบคนใต้เลยนะขนมจีนกับไก่ทอด
เหรอ
นี่ทอดมัน
อันนี้ ใช้ทอดมัน
ทอดสดๆเลย
น่ากินเนาะ
น่ากินมาก นี่ไก่ทอดชิ้นละสิบแปดบาท ได้มาแบบเต็มเต็มปีกเลย คุ้มมากนะ เต็มปีกสิบแปดบาท ไอ้หนู วันนี้หนูอยากกินอะไรพี่จะตามใจ
อยากกินขนมจีน
ขนมจีน
ใช่
อ่าโอเคพี่นึกออกแล้ว พี่จะพาไปกินขนมจีนร้านหนึ่งแถวพระรามสอง
พระรามสอง
เออเป็นร้านขนมจีนที่อยู่ในหลืบนะน้อยคนที่จะรู้จัก นี่เหมือนเขาเป็นโรงงานขนมจีนด้วย
เหรอ
เราจะได้กินขนมจีนแบบเหมือนแบบเส้นสดๆอ่ะนุ่มๆนี่อร่อยมาก เออไปไหม
ไป
ไปไหม
หิวแล้วเนี่ย
หิวแล้วเหรอเอาไปเลยไหมล่ะเอาไปไปเจอกันที่ร้านครับ
ไป
โอ้เอา
ป๊าทำไมเข้ามาลึกจัง
เราบอกแล้วเป็นร้านลับ อืม อืม ครับ
ค่ะเลือกนั่งได้เลยค่ะ
ครับ เข้ามาต้องเอาบัตรคิวก่อน แล้วก็
อ๋อนี่เป็นผัก
อืมในโซนผัก
อ่ะไปเลือก
แล้วก็ไปเรื่องโต๊ะนั่งกัน อันนี้เป็นใบสั่งอาหาร นี่ รอก็อ่ะวายุเล่นนี้วายุเล่นอันนี้ของวายุคือเบอร์สี่ อ่าเอามาเอาอะไรบ้าง เขาจะมีเป็นแบบราดราดเลย
เราเอาแบบ
กับกับแบบเป็นน้ำน้ำยาแบบเป็นน้ำยา
ราด
แยกแล้วก็สั่งขนมจีนแยกอยากกินแบบไหน ถ้าเป็นน้ำยาถ้วยละสี่สิบบาท ถ้าเป็นราดขนมจีนยี่สิบเจ็ด
เอาไปราดดีกว่าเนาะกินหลายๆน้ำ
ได้
อืม
อ่ะเอาเป็น ขนมจีนน้ำยากะทิหนึ่ง
อืม
น้ำยาปลาหนึ่ง
อืม
เขียวหวานไหม
เขียวหวานด้วย
เขียวหวานด้วย น้ำยาปูไหม
จ้ะ
น้ำยาปูหนึ่ง
ตอนนี้ลูก
ร้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านๆร่มรื่นนะใครอยากมานี่คือแบบ
ครับ อะไรลูก อ๋อเสียงหมาใช่ไหม
มาได้เลย
เสียงหมา
อยู่แถวพระรามสองนะ อืม อ่าแล้วเดี๋ยวขอ
อันนี้ใช่หมดเลยไหมคะ
ของเราเดี๋ยวขอน้ำแข็งเพิ่มหนึ่งถ้วยนะครับ น้ำแข็งเปล่า นี้เป็นอะไร
อ๋อมีไข่ต้มด้วย
อืมอันนี้เป็นอะไรน้ำยาป่า นี่อันนี้น้ำยาป่า อันนี้น้ำยากะทิ โอ้ นี่น้ำยาปูข้นๆเลย
วายุลองกันนะลูก
นี่อันนี้อะไรแกงเขียวหวาน
ใช่แกงเขียวหวาน
นี่แล้วก็ ปีกไก่ทอด อ่า อันนี้ตกจานละยี่สิบเจ็ดบาท
อืม
นี่
มี มีขนม
อ่ะเถอะ กะทิเขาข้นๆเลย
เหรอ
เผ็ดกลางๆเผ็ดไม่มาก แต่อร่อยอร่อยมากคือขนมจีนเขานุ่มแบบนุ่มมากเลยอะ
อืม อร่อย
อร่อยไหม ถูกใจไหม
อืม
น้ำยาปูในราคายี่สิบเจ็ดบาท
อืม น้ำยาปูกะทิเข้มข้นมาก อืมอร่อยเผ็ด กำลังดี
อ่า เออ เขียวหวานจะออกแบบไม่ได้เข้มข้นมาก แบบกินง่ายๆเขียวหวานกินง่าย
แต่หวานก็อร่อยดี
ๆอืม
ไม่ได้เข้มข้นมาก
เออ
แต่ก็รสชาติใช้ได้อืม
กลางๆ อืมไปนี่น้ำยาปลาที่หนูอยากมากิน ไม่รู้จะถูกใจหนูไหม นี่จริง น่าจะเผ็ดอยู่นะ อันนี้จะเผ็ดสุด แต่ว่า จะไม่ได้เข้มข้นมากขนาดนั้นออกไปทางกลางๆจะทุกตัวจะกลางๆหมดเลยอืม เป็นไง
ป่ายังไม่ ยังไม่ตอบโจทย์
ยังไม่ตอบโจทย์อ่า
แต่ก็ใช้ได้โอเคอยู่
ใช้ได้
แต่ชอบกะทิ
เออ อืม
แล้วก็น้ำยาปูอร่อย
อ่ากะทิกับน้ำยาปูอร่อย
อืม
นี่ ยุ้ยชอบสองตัวนี้
ใช่
เฮ้ยมาอีกแล้ว อื้อหือ นี่เขาเรียกว่าเป็นคอมแบบคอมโบคนใต้เลยนะขนมจีนกับไก่ทอด
เหรอ
นี่ทอดมัน
อันนี้ ใช้ทอดมัน
ทอดสดๆเลย
น่ากินเนาะ
น่ากินมาก อ่า
วายุกินขนมจีนครั้งแรกนะเนี่ย
เออเหรอเออว่ะใช่ใช่ใช่
อันนี้วายุกินขนมจีนครั้งแรกนะ ชิมสิลูกกินได้ไหม ขนมจีน ชิมสิ อื้อหือ เป็นไงครับ
อ
โอ้ดี อืร่อย
ม
อร่อยไหม โอ้โห
อื้อหือ
อื้อหือ เสียงด้วย
อื้อหือ
เสียงดูดเส้น
โอ้ฟินไหมครับ
ชอบไหมวายูชอบไหมลูก
อื้อหือ้
โอ
เยี่ยมไหม เยี่ยม ชิมเอา โอเคไปเราตั้งกินเลย
โอ้โห
โอ้โห
อร่อยไหมลูก
โอ้โห
เคี้ยวด้วยนะวายูเคี้ยวด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหจะกิน
โอ้โหอะไรเหรอ นี่เราอยู่ใต้หลังคาเย็นๆเลยใช่ไหม โอ้ติดติดปาก ติดปากโอ้ย <laughs> อือหืออ้าวยังติดอยู่ โอ้ยร้อน
ร้อน
ไก่ทอดขึ้นมาแบบร้อนๆเลยอ่ะ นี่ ไก่ทอดไม่รู้เห็นไหม เออ เออ หืม ขนมจีนกับไก่ทอด เป็นอะไรที่แบบ ฟินมาก ไก่ทอดก็อร่อย หืม อืม
อืม
ทอดมัน ร้อนๆเลย อืม นุ่มกำลังดี นุ่มๆเด้งๆ
อร่อยอร่อย
อืมอร่อย ไม่เผ็ดมาก เวลานี้เขาพยายามทำแบบ เผ็ดกลางๆหมดเลยนะ อืม อร่อย เช้าเช้าเที่ยงเที่ยงแบบนี้ได้มากินขนมจีนกับไก่ทอดนี่แบบ
อืม
ดีนะ
แล้ววันนี้แดดร้อนด้วยนะ
เออ แต่คือแดดร้อนแต่นั่งนี่คือไม่ร้อนเลย
ร่มรื่น
เออร่มๆเลยเย็นๆสบาย
ไม่ร้อนเลยแต่เหงื่อ
<laughs> ไม่มันมันก็ปกติไงเผ็ดร้อนไง แต่ก็ดีกว่าแบบร้านอื่นบางบางร้านร้อนมาก
มันไม่ได้ร้อนแบบอบอ้าวอันนี้มันมีลมผ่านไง
ใช่ใช่ อืมแต่ไก่ทอดเขาอร่อย ไก่ทอดอารมณ์แบบสไตล์หน้าโรงเรียนอะ อร่อยหมักแบบง่ายๆนี่น้ำยากะทิ
อืม
เลยข้นๆเลย อืมเนื้อไก่ทอด อืม สุดยอดคอมโบ
ไม่อยู่ดูเลยหรอ ไม่อยู่มันสอง <laughs> อยากแท้เหมือนมาม่าเหรอ
มันร้อนอ่ะลูก นี่ไก่ทอดชิ้นละสิบแปดบาท ได้มาแบบเต็มเต็มปีกเลย คุ้มมากนะ เต็มปีกสิบแปดบาท นี่ถ้าข้างนอกเขาขายกันแบบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสามสิบกันแล้วนะเนี่ยเต็มเต็มปีกเนี่ยนี่ขายสิบแปดบาทเองนะ ว่าโคตรคุ้ม หนูเอาปีกแล้วน้อง
คุณว่าคุณเนาะ
ไม่ให้ปีก ยุ้ยชอบปีก ให้ปีก
มันแข็งลูกเรายุจับไม่ได้
โอเคนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า
เดี๋ยวติดคอ
บ้านขนมจีนยี่สิบเจ็ด อ่าอยู่แถวพระรามสองซอยบางกะดี ผมจำซอยไม่ได้นะว่าซอยเท่าไหร่นะครับก็ร้านขนมจีนเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเขาเป็นโรงงานทำขนมจีนเพราะฉะนั้นเส้นเนี่ยจะนุ่มมากเหมือนกินขนมจีนเส้นเส้นสดเลย
อยากจับอ่ะ
ตัวเมนูของเขาเนี่ยก็จะเป็นขนมจีนสั่งได้ทั้งแบบราดขนมจีน และแบบเป็นเหมือนแบบน้ำยาแยกแล้วก็สั่งขนมจีนแยกก็ได้ใครอยากกินแบบไหนก็สั่งได้เลยนะครับ มีไก่ทอดนะครับมีข้าวนิดๆหน่อยๆให้กินด้วยมีของกินเล่นมีเป็นทอดมันหรือเป็นขนมถ้วยก็มีอ่าซึ่งเดี๋ยวเราไปกินขนมถ้วยกัน
ขนมถ้วยก็มี มีเค้กด้วย
เค้กก็มีเหรออ๋อ โอเค อร่อยใช้ได้เลย
มันแข็งลูก
จุดเด่นของเขาคือตัวเส้นขนมจีนคือนุ่มมาก นะครับ น้ำยาจะออกไปทางแบบกลางๆอ่าไม่ได้แบบเข้มข้นจัดไม่ไม่ได้จางแต่อร่อยไม่เผ็ดมาก
โดยรวมก็โอเคนะ
โดยรวมอร่อยใช่ไหมเออ พอกินเสร็จแล้วก็ต้องเอาป้ายเนี่ยไปที่หน้าร้านเพื่อไปจ่ายตังค์ไปไปจ่ายตังค์กัน ไอ้หนู ร้านนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้าไหนลองอธิบายสิ
ก็โดยรวมก็อร่อยดี
อ่า
แต่ว่าหนูว่าน้ำยาป่ายังเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่เข้มข้น
เออยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่
อ่าแล้วแล้วหนูชอบตัวไหนสุด
ชอบน้ำยาปูกับน้ำยากะทิ
อ่าชอบเหมือนกัน
เข้มข้นอร่อย
เออแต่ตัวกะทิเขาอร่อยเนาะ
เออ
เออพี่ให้ประมาณ เจ็ด
อ่า
อ่า คือด้วยพี่อาจจะไม่ได้ชอบกินขนมจีนด้วยอยู่แล้ว
เออ
เออ แต่ว่าพี่ว่าขนมจีนเขาอร่อยมาก นุ่ม ดี
มันสดไง เส้นสด
เออ ใช่ แล้วก็เหมือนแบบบรรยากาศดี
จ้ะ
กินสบายๆ
ใช่ไหม
แล้วการได้กินแบบขนมจีนกับไก่ทอดนี่แบบอร่อยเนาะ ไก่ทอดเขาอร่อยนะ
ไก่ทอดอร่อยทอดมาร้อนๆเลย
เออไก่ทอดดี ใช่ ปีกเต็มแค่สิบแปดบาทเองถือว่าคุ้มมากนะครับ
อืม
อายุอร่อยไหมครับ อร่อย อ่ะบ๊ายบายแล้วเหรอ <laughs> โอเค
บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บหน่อยสวัสดีครับ อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนหน่อยสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค
บาย
ไปแล้วโอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าอยากให้พวกเราไปกินร้านไหน พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้พวกเราไปชิมได้เลย